สวัสดีค่ะ ชื่อมีนนะคะ WJ Mean ค่ะ ก็ตอนนี้อายุ 28 ปี อาชีพก็คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็คุณครูสอนพิเศษ
วันนี้มา fit check กันหน่อย
ได้เลย
หัวจรดเท้าทุก item ที่ตัวเองนึกได้ตอนนี้ แบรนด์อะไรแล้วก็ซื้อมาเท่าไหร่
อู้โอเคได้
โอเคมาครับ
โอเค อันนี้ Supreme เป็น beanie ที่เป็นแบบว่าเป็น cap ข้างหลัง
อ๋อมี cap ข้างหลังด้วย
ใช่ ใส่ได้สองด้าน
สวย
อันนี้ซื้อมา 2,500 ค่ะ แล้วก็เสื้อ Issey Miyake จำราคาไม่ได้ แต่
ประมาณ
สัก6,000ปลายปลาย6,000อะไรอย่างงี้ค่ะ
ได้ครับ
แล้วก็กางเก
โอ้ยมีรูด้วย
งอันนี้ของ Matter Makers
อ๋อ Metal Maker
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จำราคาไม่ได้น่าจะสัก 2,000 2,000 กว่าๆแล้วก็รองเท้าอันนี้เป็น Salomon
แซนดี้เหลียง
ที่ collab กับ Sandy Liang ค่ะ ก็ราคาไม่รู้ <laughs> แต่น่าจะสัก7,000หรือ 6-7,000 โอเคโอเค
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปตามให้เดี๋ยวไปตามให้ดูโอเคแล้วกระเป๋า
ประมาณนี้ อ๋อกระเป๋าอันนี้ Thrasher ค่ะจำราคาไม่ได้แล้วเพราะว่าซื้อมาเป็นแบบ10
แฟชั่น
ปีแล้วอ่ะ
อ๋อเป็นแบบเหมือนของเก่าเก็บแล้วมันเพิ่งมา
ใช่ feel vintage นิดนึง เอาขุดมาใช้
โอเค
ใช่ค่ะ ประมาณนี้
ได้เลยมี accessory อะไรไหมใส่นี้หรือว่าโล่ง
มีอันนี้
ๆนี
เฮ้ยเขาจะหาว่าเราเป็นติ่งเกาหลี
่ อันนี้คืออะไรครับ
<laughs> อันนี้เป็นสร้อยที่เป็นแบบ merchandise ของวงเกาหลีวงหนึ่งชื่อวง Rise ค่ะ
Rice อ๋อ
ใช่ 1,800 บาท
โอ้นี่ถ้านิยามการแต่งตัวของตัวเองอะ เราชอบแต่งตัวสไตล์ไหนอะ
ช่วงนี้นะก็จะแต่ง
อืม
feel เหมือนแบบว่าเป็น urban outfitter แบบว่าเป็น street street นิดนึงเออ
โอเค โลโก้จะน้อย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 
จะน้อยน้อยน้อยไหมนะก็ไม่ค่อยน้อยนะ
ก็ไม่ค่อยน้อยหา inspiration ในการแต่งตัวที่ไหนบ้าง
อ่า มีคนหนึ่งเขาเป็นเหมือน feel เหมือนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ฝรั่งชื่อโซเฟียเดี๋ยวแปะ IG ไว้อ่านนามสกุลไม่ออกแต่ว่าสไตล์เจ๋งมาก
อ่าฮะ โอเค แต่เขาเชื่อว่าทุกคนได้เห็นวิวเขาแน่นอน
ใช่น่าจะเคยเห็นของเขาแน่นอน
แล้วปกติเราช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่ไหนครับ
อ๋อช้อปปิ้งเหรอ ส่วนมากนะ มินก็ช็อปตามร้านใน IG อะไรเงี้ยเขาจะมีร้านฮิ้วร้านพรีเยอะมาก
อือฮึ โอเคคิดว่าเราหนึ่งเดือนอ่ะเราใช้เงินในการซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวประมาณเท่าไหร่
อู้
เคยนับไหม
ไม่เคยนับ
ไม่เคยนับเนาะแต่
แต่หลักหมื่น
หลักหมื่นแน่นอนเนาะ
หลักหมื่นประมาณหลักหมื่น
เป้าหมายชีวิตตอนนี้
อู้ เป้าหมายชีวิตตอนนี้เหรอ
อยากทำอะไรที่สุดอยาก achieve อะไร
คือมีสาแบบอยากใช้ชีวิตแบบ slow life โดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องเงินนึกออกปะเราอยากทำอะไรของเราไปเลย แล้วก็แบบว่าไม่ต้องห่วงเรื่องเงินอะไรเงี้ย
โอเคมี freedom
ตื่นมาเลี้ยงหมาชงกาแฟอ่านหนังสือจบ
เป้ครับ อายุ 38 ปีทำงานที่สมายคลับครับ ตัดผมทำสีที่ร้านสมายคลับครับ ราคา เดี๋ยวไปบอกที่ร้านดีกว่าเราเอาไปเจอที่บอกที่ร้านดีกว่า
อ่า อ่า
แว่นนะครับ กุชชี่ 4,500 ครับ เสื้อทหาร น่าจะ130อ่ะซื้อนานแล้ว
130 เองเหรอเฟี้ยว
ซื้อนานแล้วซื้อนานแล้ว พาปิดตาเดี๋ยวไปเช็คราคาดูครับตามเว็บตามเว็บตามเว็บ
เอ้ยพระปิตาเลยเหรอ
พาปิดตาตามเว็บ
แล้วก็ต่อเลยครับ
เน็กก็วิเวียนครับ 6,500 ครับ แล้วก็ สร้อยข้อมือ 3,500 ครับ
3,500
แจ็คเก็ต
ของอะไรอ่ะ
เป็นตัววินเทจของญี่ปุ่นอ่ะ 4,500 ครับ กางเกง200ซื้อนานละ
200เองเหรอ
<laughs> ใช่ของโปโลครับ รองเท้า Louboutin 18,900 ครับ
อุ้ยมันแบรนด์อะไรอ่ะ
Louboutin ครับ
โลโบแตงอ๋อโอเค แล้วปกติเรา หาแรงบันดาลใจมาจากไหนครับในการแต่งตัว
การฟังดนตรีมากกว่าครับได้เห็นพวกเหมือน
ฟังดนตรีมากกว่าเนาะ
MV อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยเด็กๆหลักๆมาจากนั้นครับ
อ่า แล้วเราซื้อเสื้อผ้าที่ไหนกันนะครับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ IG ครับ
IG เนาะ
พี่พี่น้องๆแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แลกๆกันบ้างเลยครับ
แล้วคิดว่าตัวเองหนึ่งเดือนอ่ะใช้ กับการซื้อของแฟชั่นอ่ะกี่บาท
ไม่พูดได้ไหมครับเรื่องนี้ไม่พูดได้
<laughs> เดี๋ยวแม่ดูแม่ดู โอเคแล้วมีสไตล์ที่ตัวเองชอบไหมตอนเนี้ยแต่งตัวตัวเองแต่งตัวสไตล์ไหนอ่ะ
โอเคครับ ชอบไปทางเหมือนญี่ปุ่นหรือบางพังอะไรอย่างเงี้ย
ญี่ปุ่นพังๆโอเคอ่ะสุดท้ายนี้เป้าหมายชีวิตตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
โกตอนนี้
หาตังค์ให้ได้เยอะที่สุดครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อจูนนะคะ ตอนนี้ ทำงานเป็น marketer ค่ะ
อายุเท่าไหร่บอกแบบคร่าวๆก็ได้แบบ
อายุ 25 ย่าง 26 ค่ะ
นี่โอเค fit check กันหน่อยว่า
แว่นอันนี้มาจากเมยซงคิมค่ะ เกาหลี
เกาหลีเลยเหรอ
ใช่ คุณปอ คุณปอช่างภาพคานิวัลกดมาให้ ราคา 9,000 นิดๆค่ะ
โอเคติดแกมแล้ว
แม่อยากดูคลิปนี้นะคะพ่อแม่
โอเคอ่ะต่อ
แล้วก็มีสร้อยคอค่ะ พัทราพันธ์ค่ะ อันนี้ได้มาราคา จำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้แล้วกันค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ เสื้อตัวข้างในจากร้านเฟโกมาร์เก็ตค่ะ เป็น tank top แบบ
เท่าไหร่ครับ
มันจะเป็นแนวเฉียง
จริงเหรอ
จริงเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
เออ มันจะเป็นเฉียง ไม่ได้โชว์ไม่ได้โชว์ไงเออมันจะเป็นแนวเฉียง
ไม่ได้โชว์แต่เห็นแล้วเห็นแล้วจริงๆ อ่า
ราคา 690 บาท
โอเคเอาเสื้อ
TikTok มีโค้ดลดนะคะ 30%อันนี้ local brand ไทย ข้างหลังก็จะแบบเป็นอย่างนี้เออ
support local brand เห็นแล้วครับ ส่วนเสื้อ
ได้ค่ะ ส่วนเสื้อข้างนอก
สเวตเตอร์ข้างนอก
มาจาก Uniqlo แต่ว่าซื้อตอนไปญี่ปุ่นก็เลยได้ราคาน่ารัก 400 300 400
วู้ ครับผม
ค่ะ แล้วก็กางเกงเป็นแบรนด์เวียดนามค่ะ
แบรนด์ชื่อว่า
จำชื่อแบรนด์ไม่ได้ชื่อคอมพาวสักอย่างซื้อที่ร้านคอมพาวนะคะ
ราคาต้องราคาดีแน่เลยอ่ะ
ก็เป็นแบบรูซู ฮะดีมากตัวละ800 900 ใส่บ่อย แล้วก็สุดท้ายนะคะรองเท้า
อ่า
อ่ะรองเท้าค่ะ
What is that
Salomon XT4 ค่ะ ราคา 8,690 บาท
โอ้ย
ถ้าถามสไตล์
ชอบแบบไหน
ถ้าสมมติว่าถามสไตล์ตอนนี้ก็คือไปเรื่อยๆ หมายถึงว่าหาตัวเองไปเรื่อย ไม่ได้มีสไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจน
โอเค
แต่ว่าชอบอะไรที่มัน functional แล้วก็มันไม่นิ่งๆอ่ะ
ครับ
ใช่ แต่เราเป็นคนชอบสีไม่อยู่กี่สีก็คือดำขาวครีม จะไม่ค่อยแบบฉูดฉาด
โอเค จ้า
ใช่ ประมาณนั้น แล้วก็ชอบ crop ก็เลยจะไม่ค่อยมีสไตล์ที่แบบชัดเจนจะไม่ได้แบบ street จ๋าแต่ว่าก็แล้วแต่ในช่วงแต่ละวัน
โอเค ได้ปกติซื้อเสื้อผ้าที่ไหนอ่ะ
ซื้อเสื้อผ้าจริงๆแล้ว เราเป็นคนชอบ local brand มาก ก็จะดู local brand ของทั้งไทย แล้วก็มาเลแล้วก็เวียดนามอะไรเงี้ย ไม่ค่อยซื้อแบรนด์ที่เป็นแบบแบรนด์ชั้นนำไม่ค่อยได้ซื้อแล้วใช่
โอเคโอเค
ก็จะอุดหนุน
คิดว่าเดือนหนึ่งอ่ะตัวเอง spend กับ เงินในการแบบว่าซื้อของแต่งตัวประมาณเท่าไหร่
คือจริงๆแล้วอะไม่เยอะ
อ่าฮะ
ถ้าไม่มีรองเท้า
อะไรนะ
ถ้าไม่มีรองเท้าจะไม่งอก
อ๋อ
จริงๆก็แบบเดือนละ4,000 3,000 4,000 เสื้อผ้านะ
แต่ถ้า
เสื้อผ้า accessory ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย
4,000 5,000
ใช่ เพราะว่าเราซื้อที่มันเป็น local brand ตลอดอะอย่างเช่นแบบของเสื้อผ้าผู้หญิงก็เป็นแบบแนว
โอเค
local มากๆ
อืม
ใช่ ก็อุดหนุนคนไทย แต่มันจะไปแพงรองเท้า
รองเท้าราคาเยอะหน่อย
ซึ่งเรา ซึ่งใช่รองเท้ามันก็แล้วแต่ drop
จ้า
แต่เราแพ้บ้าน ASICS ช่วงนี้ก็เลยเจ็บเยอะหน่อย
โอเค
ถ้าทุกคนเห็น
เป้าหมายชีวิต ที่อยาก achieve มีอะไรบ้างแชร์หน่อยหนึ่งข้อ
Deep อะแป๊บนึง อยากพยายามมีความสุขให้ได้ทุกๆวัน อันนี้น่าจะเป็นแบบ goal เล็กๆ ที่รู้สึกว่าช่วงนี้ทำยาก
ชื่อคาเชนวงหนามทองนะครับ IG ชื่อชับบี้เชนครับ ก็ ปัจจุบันก็เป็น artist กับช่างภาพนะครับ
โอเค
ครับผม
ครับผม
อายุก็ 46 ครับ
โอเคโอ้เฟี้ยวครับ
ก็หมวกนะฮะ เอ็นวโมมาครับ ครับ1,000 กว่าบาทครับ แว่น ลืมแบรนด์อะแต่ว่ายี่ห้อ แป๊บนึงนะ ขอดูก่อนจำไม่ได้ว่ะ
ขอดู <laughs> หมื่นกว่าบาทนะครับ
ไม่รู้อะแต่หมื่นกว่าบาท เป็นไทเทเนียมครับ
ได้ครับ
นาฬิกา Apple Watch
Apple Watch ด้วย
ครับเมียซื้อให้ฮะ
มี ฮะ
ครับเสื้อ จำไม่ได้ น่าจะตัว1,000 กว่าบาทครับ
โอ้
ครับ กระเป๋า Loewe ครับ
กระเป๋าครับ ครับผม
ครับผมกางเกง Zara ฮะ
ก็ราคาก็
ก็
เข้าถึงไป
ซื้อเซลล์ครับ
ซื้อเซลล์ด้วย รองเท้าเลยครับ
600 กว่าบาท ถุงเท้า คอเอ็ก แอนดี้วอร์ฮอลครับ
ครับผม
รองเท้า Margiela ครับ Salomon Margiela ครับ จริง ๆ ก็ดูไปเรื่อยนะ แต่จริง ๆ ก็เอามา mix and match เราเป็นคนชอบแต่งตัว mix and match อยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้แบบ แล้วก็ ดูที่มันเขาเรียกว่า คาดคะเนว่ามันน่าจะมาหรืออะไรอย่างเงี้ย ใส่ไปก่อนฮะ
อืม ครับแล้วปกติพี่เชนช้อปปิ้งที่ไหนครับหน้าร้านหรือว่าออนไลน์ก็จัดได้
ก็ส่วนมากก็จะเป็นออนไลน์กับหน้าร้านก็บางที
อ่า
แต่ว่าส่วนมากจะเป็นออนไลน์
มีร้านประจำไหมฮะ ที่ชอบซื้อบ่อยๆอ่าฮะ
ก็มีคานิวาลเนาะ แยมซิ่ง หรือว่าฝากคนซื้อ
อืมครับผม โอเค แล้วพี่คิดว่าต่อเดือนนะครับพี่ช้อปปิ้งเนี่ย พี่ช้อปปิ้งหนึ่งเดือนน่ะกับพวกแฟชั่น item เนี่ยกี่บาท
ครับ น้อยสุดก็6,000
6,000เนาะ goal ตอนนี้ในชีวิตช่วยแชร์ให้ผมหน่อยครับหนึ่งอย่างครับ
ก็ทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จครับฝากธุรกิจด้วยครับ
อ่า ธุรกิจอะไรครับ
เปิดสตูดิโอให้เช่าครับกำลังจะเปิดครับผม
อ๋อโอเคได้ครับ
안녕 สวัสดีค่ะ มีนานะคะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ จากช่องมีนานิวนาค่ะ ตอนนี้กำลังทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะ ชื่อ A Kid from Seoul นะคะ
เย่
Fit check นะคะ หมวก beanie นะคะของแบรนด์Black Blood เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ ราคาน่าจะประมาณ 2,000 ถ้าจำไม่ผิดนะ 2,000 บาทค่ะ ส่วนเสื้ออันนี้ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะหลักร้อย
หลักร้อย
ส่วนกางเกง อันนี้จะเป็นกางเกงยีนนะคะของ e d e r ประมาณ 10,000 กว่าบาท ส่วนรองเท้า Nike Sacai Undercover นะคะน่าจะประมาณ 4,000 บาท ส่วนกระเป๋าอันนี้ก็เป็น e d e r ประมาณ 15,000 ค่ะ
ยังไม่ขาย
อ๋อสร้อยคอนะคะ A Gift from Seoul อันนี้ตั้งราคาไปแล้วแต่ว่าปิดการขายแล้ว
อ่าโอเคอ่ะสไตล์ที่ชอบแต่งตัวมากๆแต่งบ่อยๆอ่ะเราจะนิยามการแต่งตัวตอนนี้ของ Mena ยังไง
ตอนนี้ตอบได้ยากมากๆเพราะว่าเหมือนตอนแรกคิดว่าตัวเองแต่ง streetwear นี่แหละซึ่ง streetwear เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายมากๆใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้มีนารู้สึกว่า ตอนนี้มีนาน่าจะอินไปทางออกแนวกึ่งกึ่ง gorpcore เหรอ ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าตอนนี้กำลังอินแนวไหนเหมือนกำลังลองหลายๆแนวอยู่ค่ะ
แล้วช่วงนี้สนใจแนวไหนเป็นพิเศษ
ตอนนี้กำลังชอบแบรนด์ทักขับมากๆทุกคนลองไป search ดูกันได้ตอนนี้ชอบมากๆตอนนี้
นะฮะแล้วเดือนหนึ่งเราใช้เงินกับการซื้อของอะพวกแบบแฟชั่น item อะคิดว่าแบบเรา spend เยอะไหม
โอ้ ไม่ถือว่าต่อเดือนถ้าทุกเดือนจริงๆอ่ะถือว่าไม่เยอะ เพราะว่าบวกกับเราทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วยส่วนใหญ่จะเอาเงินเนี่ยจะไปลงกับแบรนด์เสื้อผ้าเป็นหลักมากกว่าใช่แต่ถ้า
อ่าฮะ โอเค แต่ถ้าต้องซื้อ
ซื้อจริงๆเยอะ
ก็เยอะ
เป้าหมายในชีวิตตอนนี้นะคะก็คืออยากให้แบรนด์ A Gift from Seoul เนี่ยประสบความสำเร็จนะคะอยากให้คนไทยนะชื่นชอบแล้วก็ใส่กัน
Baby, you give me ice and